โค้ชอิ๊ดค่ะโค้ชสอนนายหน้าอสังหามือใหม่ผู้ที่สนใจอยากสร้างรายได้จากการเป็นนายหน้านะคะ <laughs> วันนี้ไวเวอร์ชันโอเคสุดๆเลย <laughs> มีน้องสอบถามโค้ชมาหลังไมค์สอบถามโค้ชโค้ชทำไม energy ของโค้ชแล้วทำไมดู หน้าโค้ชเรือนร่างคือเขาดูแม้กระทั่งแบบ ความสว่างความ bright ของโค้ชอะไรเงี้ยเขาบอกว่าทำไม energy ดูสว่างสดใสขึ้นทุกวันทุกวันโค้ชไปทำอะไรมาโค้ชไม่ทำอะไรเลยนะอย่างที่โค้ชเห็นหน้าคลิปที่ผ่านมาสม่ำเสมอโค้ชจะพูดให้ฟังเอาสรุปเทคนิคเลยอ่ะ สนใจไหม <laughs> โค้ชให้เทคนิคคืออย่างนี้โค้ชเป็นคนที่ชอบทำสมาธิไงคะที่โค้ชเคยบอกว่าโค้ชอะศึกษาเรื่องโลกภายใน เรื่องกฎแรงดึงดูดอะไรด้วยเพราะว่าน้องเขาสงสัยงานอสังหานี่บางที มันก็ดูเครียดๆทำไมโค้ช energy ดีจัง <laughs> แล้วแบบหน้าโค้ชจะผ่องออกทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยเขาก็ขอบคุณน้องมากนะคะที่ชมโค้ชมา โค้ชบอกเทคนิคเลย <laughs> คุยยาว คุยยาวคือตรงเนี้ยโค้ชทำสมาธิใช่ไหมโค้ชออกกำลังกาย ทานอาหารต้นทางด้วยคือดูแลสุขภาพแล้วข้อสำคัญเทคนิคของโค้ชคือโค้ชนอนนะ ทุกคืนอ่ะ โค้ชนอน7 ชั่วโมงถึง8 ชั่วโมง <laughs> โค้ชไม่ให้ต่ำกว่า range นี้เลยค่ะแบบ ปกติแล้วส่วนใหญ่จะ8 ชั่วโมงคือร่างกายของคนเราอ่ะคือโค้ชจะเป็นคนที่แบบว่า ปล่อยโฟสบายเรื่องที่เหมือนกับว่าถ้ามันผ่าน หลังจากที่อย่างกรณีเราทำงานเนี้ยผ่านไปวินาทีนึง1 นาทีนึงเรื่องที่ผ่านแล้ว ที่เรา short note ไว้สำคัญแล้วก็ short note แล้วใช่ไหมเรื่องบางเรื่องในเรื่องของงานอสังหาบางทีมันก็ดูเครียดๆมันก็มีธรรมดาเนาะ ไม่ว่างานใดๆอ่ะโค้ชว่านะมันก็ธรรมดานะ ในส่วนที่เราจะรับพลังในส่วนภาพลบเข้ามามันก็มีมั่งแต่ว่าตรงเนี้ยเราก็มองหาแต่พลังงานบวกไงคะที่ผ่านมาแล้วเราก็อย่าไปคิดเยอะก่อนนอนอ่ะคือโค้ชทำสมาธิเช้าและเย็นก่อนนอน20 นาทีอัพขึ้นไปอะไรเงี้ยค่ะตามดูกายดูจิตทั้งวันนี่โค้ชให้เทคนิคที่โค้ชทำเลยนะแล้วสุขภาพร่างกายโค้ชถึงออกประมาณนี้ energy ถึงออกประมาณนี้ <laughs> คือทำงานด้วยโฟมีความสุขดูแลร่างกายดูแลโลกภายในของเราทำสมาธิเช้าเย็นโค้ชเป็นคนที่ชอบทำสมาธิเพราะว่าการทำสมาธิจะทำให้จิตเราสว่างอะค่ะแล้วการทำสมาธิอะมันเป็นพลังเขาเรียกว่าเขาเป็นพลังงานคลื่นพลังงานที่ว่าการทำสมาธิสามารถไปจูนสิ่งที่ดีๆได้โค้ชจะเลือกเราเป็นผู้เลือกใช่ไหมเราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีๆ โค้ชจะเลือกแต่สิ่งที่ดีๆ <laughs> โค้ชชอบ มีความสุข มีความสุขในชีวิตมีความสุขในการที่ว่า เราใช้ชีวิตประจำวันในโลกของเราเนี่ยค่ะ อย่างกรณีแม้กระทั่งทานน้ำดื่มน้ำทานอาหารอะไร เราก็ต้องเลือกต้องเฟ้นใช่ไหม เราก็ เหมือนกับโค้ชเป็นคนที่ว่าเดี๋ยวเนี้ยค่อนข้างจิตละเอียดทานแล้วก็เคี้ยวให้ละเอียดเลย <laughs> ละเอียดละเอียดเลย <laughs> เพราะว่าซึมเข้าไปในทุกเซลล์แล้วข้อสำคัญเราทำสมาธิแล้วใช่ไหมเช้าเย็นเราก็ต้องดูแล ไวเวอร์ชันของเราด้วย อย่าให้จิตเราปกติธรรมชาติของจิตไหลลงสู่ที่ต่ำใช่ไหมเราก็ยกจิตเราขึ้น ตามดูกายดูจิตจิตและกายแยกกันนะคะจิตก็คือจิตกายก็คืออย่างกรณีเราตอนเนี้ยโค้ชทำคลิปอยู่กายโค้ชก็พูด จิตโค้ชก็คิดอยู่ของโค้ช ว่าคือเขาจะแยกเป็นสองส่วนมันลึกอะค่ะ ตรงเนี้ยต้องเหมือนกับทำอ่านซ้ำย้ำทวนประมาณเนี้ยเหมือนที่เราเรียนหนังสืออะค่ะ แล้วก็ดูตรงนี้ แล้วก็หลับให้ เพียงพอ เพราะว่าร่างกายเราอะโค้ชชอบออกกำลังกายด้วย ร่างกายของคนเราอะต้องพักผ่อนถ้าเราสามารถหลับลึกได้ มันจะเป็นอะไรที่ เขาว่าได้พักผ่อนอะอย่างกรณีของโค้ชโค้ชพูดให้ตัวโค้ชเป็น center ได้พักผ่อนเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะ ก่อนนอนเราทำสมาธิแล้วใช่ไหมอะไรที่เป็นลบๆแล้วเราเหมือนกับว่าเราพักเลยค่ะ ตอนเนี้ยคือเราทำอะไรไม่ได้ถึงเวลาพักผ่อนเราก็ต้องพักผ่อนอะไรเงี้ยค่ะ เพราะปกติอย่างโค้ช นอนตอน4 ทุ่มอะถึงเวลา โค้ชนอนแล้วค่ะ <laughs> โค้ชนอนแล้ว4 ทุ่มโค้ชไปแล้วตื่นเช้ามาก็ตามนาฬิกาชีวิตของเราก็ตื่นประมาณนอนพักผ่อน7 ชั่วโมง8 ชั่วโมงเงี้ยค่ะ คือหลับให้ลึกอย่าเอาเรื่องเครียดมาเก็บมาคิด อะไรที่มันผ่านไปเป็นชั่วโมงชั่วโมงผ่านเป็นวินาทีมันก็คือจบไปแล้วอะแล้วก็เริ่มใหม่ในเช้าวันใหม่คือความโชคดีของเราหาความโชคดีให้เจออย่างเงี้ยค่ะ ตอนเนี้ยถึงแม้จะร้อนมาก แต่ก็ อากาศก็ลมเริ่มมาแล้วนะ <laughs> โค้ชก็โชคดีจัง บ้านโค้ชอะเป็นช่องลมเย็น <laughs> เหลือซึกๆแล้ว แต่ก็เย็น <laughs> เย็นอกเย็นใจ เย็นกาย ลมมาเย็น <laughs> เย็นค่ะ ตอนนี้เย็น แล้วตรงเนี้ย แม้กระทั่ง นายหน้าอสังหามือใหม่ อันนี้โค้ชจบในส่วนที่พูดคุยในส่วนเรื่องของ ในส่วนที่ว่าเทคนิคที่ทำให้ดูกายและจิตเราสว่างแล้วนะคะ ถ้าเราหลับลึกเอาพูดอีกนิด <laughs> เราหลับลึกไม่ใช่ลืมหลับลึก หลับลึกถึงแบบ สมองเราเราคิดแต่สิ่งที่ดีเราก็จะเจอสิ่งที่ดีอ่ะโค้ชนอนทุกคืน แทบไม่ได้ฝันเลยค่ะ <laughs> ลึกมากหลับลึกค่ะลึกมากแล้วก็ตื่นมาก็เช้าเลยอะไรประมาณเนี้ยก็แต่ส่วนเรื่องเข้าห้องน้ำก็ธรรมดาก็หลับประมาณนั้นนะคะ ไปตรงอสังหาไม่ได้แล้วสิ คลิปมันจะยาวเกินไปอันนี้พูดเรื่องเทคนิคนี่ตรงนี้ให้แล้วกันเนาะเพราะว่า ไม่ว่าอาชีพใดๆหรือทุกคนน่ะทุกคนเอาไปปรับใช้ได้นะคะเพื่อจะเป็นพลังงานที่ดีของชีวิตของเราเนาะ โค้ชให้ในส่วนเทคนิคในส่วนดูแล เซลล์ในร่างกายของเรานะเพราะว่าทุกอย่างอ่ะมันมีผลกระทบทั้งหมดอะค่ะถึง ถ้าเราสามารถ balance ชีวิตของเรา balance ร่างกายของเราให้ดีแล้วก็จะมีชีวิตที่สดใสสว่างสดใสออกมาทั้งในแบบทั้งร่างกายใบหน้าทั้งทุกอย่างอะคือจะสว่างจะ bright ออกมาเลยอะค่ะ โค้ชพูดประมาณนี้เนาะถ้าพูดคือมันต้องเจาะลึกเยอะๆมากๆอะให้เทคนิคประมาณนี้ละกันยังไงคนใหม่กัลยาณมิตรที่มาพบเจอก็กดติดตามโค้ชด้วยนะคะคอมเมนต์ในเชิงสร้างสรรค์ด้วยนะ แล้วเพื่อที่ว่ากัลยาณมิตรที่มาติดตามทีหลังก็จะได้เอาไปปรับใช้ได้เนาะหรือว่าเอาไปใช้ ในส่วนที่ว่าเป็นประโยชน์ต่อตัวเองโค้ชก็จะดีใจมากไงก็คอมเมนต์ในเชิงสร้างสรรค์เข้ามาได้นะคะด้วยรักจากโค้ชอีค่ะ